ภาพเธอจากในฝันยังติดตา เปิดมือถือมา ก็ต้องเจอหน้าก่อน คิดถึงจะตายแล้ว
เบิกฤกษ์ซีรีส์เรื่องใหม่นะคะเป็นแนวค้นหาไอดอลทั้งทีค่ะ เขาก็เลยต้องให้พระนางเนี่ยนะคะของเรื่อง Love Me Again จัดโชว์ร้องเพลงให้เข้าธีมซะหน่อยค่ะ นี่เป็นงานสร้างเรื่องที่สองนะคะของทีมกองทัพโปรดักชั่นค่ะของอดีตพระเอกดังคุณเขต ฐานทัพนะคะแถมนี้ยังเป็นซีรีส์เรื่องแรกเลยที่พี่เขตเขานั่งแท่นผู้กำกับนะคะปั้นงานลงออนไลน์ในศึกแข่งขันกันที่สูงเหมือนกันนะคะตอนนี้ช่วงนี้ที่เห็นพี่เขตเขาลุยงานโปรดักชั่นรัวๆเนี่ยสาเหตุก็มาจากความสำเร็จค่ะของซีรีส์ก่อนหน้าเรื่องเล่แค้นนะคะที่เจ้าตัวนั้นเป็นผู้จัดกระแสดีไปได้ไกลทั้งในไทยและต่างประเทศค่ะเลยเห็นช่องทางและก็โอกาสว่าการสร้าง Original Content น่าจะ work นะคะก็เลยยึดวิธีการทำงานแบบเดียวกันมาเนี่ยแหละมาทำให้นะคะเรื่องของการพัฒนาบทเนี่ยใช้เวลามากขึ้นซึ่งตอนนี้กำลังวางแผนถ่ายทำกันไว้กลางปีหน้าค่ะหากเจ้าตัวเองก็ยังกังวลเหมือนกันกับสถานการณ์โควิดว่าจะมีผลกับทำงานการทำงานหรือเปล่านะคะ
จริงๆจริงๆมันมีมาตรการอยู่แล้ว เอ ที เค อ่ะต้องตรวจแน่ๆ ทุกวัน ทุกวันที่เจอหน้ากันต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนที่จะพบปะพูดคุยกันนะครับเอ่อส่วนเอ่อ พี ซี อาร์ เนี่ยคงต้องตรวจ ให้ชัดยิ่งขึ้นในกรณีสำหรับเอ่อคนที่เข้าฉากที่มีความใกล้ชิดกันเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าฮะครับแต่สุดท้ายนะครับผมว่าเอ่อเพื่อความไม่ประมาทเนี่ยเราเราก็ต้องดูแลตัวเราเองให้ดีสุขภาพของเราให้ดีแต่ต้องไม่วิตกจริตจนเกินไป เรายังคงต้องทำงานครับ
งานนี้เขตฐานทัพมองการไกลค่ะนอกจากจะปั้นคอนเทนต์แล้วนะคะงานจะดีได้ก็ต้องอยู่ที่นักแสดงด้วยเลยประกาศค่ะปั้นนักแสดงน้องใหม่เพียบเลยนะคะจับมือกับไอดอลกลุ่ม ซี เอ็ม Cafe ดึงสาวๆ สิบสี่ คนมาพัฒนาทักษะด้านการแสดงเตรียมผลิตคอนเทนต์ต่อเนื่องไปเลยค่ะ
ทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นวงการเอ่อซีรีส์เองวงการละครเองนะครับวงการหนังภาพยนตร์เอง มันเป็นการแข่งขันเพิ่มสูงมากขึ้นนะเพราะว่าคนดูเดี๋ยวนี้พัฒนาเพิ่มมากขึ้นเอ่อคนดูมีมีความคิดมีความคิดใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นคนดูเอ่อสามารถที่จะเอ่ออ่านสิ่งต่างๆที่เป็น message ที่ซ่อนอยู่ในคอนเทนต์นั้นๆได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเอ่อการทำคอนเทนต์ต้องต้องเขาเรียกว่ามีความแยบยลมากขึ้น
แม้ลุยงานเบื้องหน้านะคะแต่เขตฐานทัพบอกว่าเบื้องงานเบื้องหลังเนี่ยนะคะไปลุยหนักเนาะแต่ว่างานเบื้องหน้ายังรับอยู่นะคะอาจจะรับเพียงปีละเรื่องเท่านั้นเพราะว่าอยากจะให้เวลากับงานเบื้องหลังที่ใฝ่ฝันมานานค่ะ